สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำพระฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกี กรณีแผ่นดินไหวที่จังหวัดคารามันมาราช สาธารณรัฐตุรกี เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกี กรุงอังการา ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ที่ได้ทราบถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวร้ายแรงในหลายพื้นที่ทางตอนใต้ของตุรกี ความเสียหายอันเกิดจากแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ริกเตอร์ และการสั่นสะเทือนที่ตามมาอีกนับไม่ถ้วนนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่ยากต่อการเชื่อ จำนวนผู้เสียชีวิตในขณะนี้อาจมีถึงหมื่นคน และมีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ อีกทั้งยังมีผู้บาดเจ็บผู้สูญหาย หรือผู้ไร้ที่อยู่อาศัยอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานและอาคารบ้านเรือนได้ถูกทำลายเหลือเพียงเศษอิฐเศษปูน ความอาทรห่วงใยของเราจะยังคงอยู่กับผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งหลาย และประเทศไทยก็จะเข้าร่วมกับนานาประเทศในการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ตามความเหมาะสม ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปอย่างท่านและประชาชนชาวตุรกี ทั้งขอร่วมไว้อาลัยต่อความสูญเสียในครั้งนี้ และหวังว่าประเทศของท่านจะฟื้นฟูจากภัยพิบัตินี้ได้โดยสมบูรณ์ในเร็ววัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับซีเรียกรณีเกิดแผ่นดินไหวที่เมืองแลทาเกียและเมืองฮะมาสาธารณรัฐอาหรับซีเรียเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับซีเรียกรุงดามากัสข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในหลายพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตผู้สูญหายและผู้บาดเจ็บจำนวนมากประชาชนนับไม่ถ้วนไร้ที่อยู่อาศัยทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงกว้าง ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านและประชาชนชาวซีเรียโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสียจากภัยพิบัติอันร้ายแรงครั้งนี้ ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภัยพิบัติดังกล่าวจะสิ้นสุดในเร็ววันเพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูที่สมบูรณ์พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนากว้านพะเยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพะเยา วันนี้เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนากว้านพะเยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพะเยาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์กว้านพะเยาเกิดขึ้นจากการสร้างประตูระบายน้ำกั้นลำน้ำอิงบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองพะเยาเมื่อปี 2482 มีพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ ผ่านไป 50 ปีพื้นที่ป่าต้นน้ำกว้านพะเยาและลำน้ำสาขาถูกบุกรุกจับจองมีตะกอนดินทับถมและผักตบชวาขยายตัวเกินกว่า1 ใน 3 ของพื้นที่ทำให้คุณภาพน้ำลดลงเกิดน้ำท่วมและน้ำแล้งมีน้ำเหลือทำเกษตรได้เพียงปีละ 5 เดือน จากปัญหาดังกล่าวในปี 2553 มูลนิธิชัยพัฒนาได้นำความกราบบังคมทูลและทรงรับโครงการพัฒนากว้านพะเยาไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีแผนปฏิบัติการพัฒนากว้านพะเยาอาทิด้านป่าต้นน้ำลำห้วยสาขาทรัพยากรแหล่งน้ำและด้านสิ่งแวดล้อมให้เป็นรูปธรรม เริ่มดำเนินงานตามแผนพัฒนาตั้งแต่ปี 2557 ในพื้นที่ 19 ตำบล 2 อำเภอแบ่งการพัฒนาออกเป็น 3 พื้นที่ ได้แก่พื้นที่ต้นน้ำพื้นที่รอบกว้านพะเยาและพื้นที่ท้ายน้ำกว้านพะเยา ปัจจุบันมีการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นกว่า 3,000 ฝาย เกิดป่าชุมชนในพื้นที่กว่า 1,500 ไร่ และร่วมกันฟื้นฟูดูแล 13 ลำห้วยหลัก ก่อนไหลลงสู่กว้านพะเยาทำให้มีปริมาณกักเก็บน้ำในลำห้วยเพิ่มขึ้น และยังมีปริมาณน้ำสำรองในอ่างเก็บน้ำเหนือกว้านพะเยา ส่วนพื้นที่ท้ายน้ำจัดการตะกอนขุดลอกสร้างคลองรอบกว้านพะเยาและนำตะกอนไปใช้ทำเกษตร ด้านการพัฒนาอาชีพราษฎร ร้านพัดพัดได้เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์การแปรรูปอาหาร บรรจุภัณฑ์และการทำการตลาดให้แก่กลุ่มสมาชิก อาทิ ชาดอกเก๊กฮวย ได้รับการรับรองพืชออร์แกนิกในขั้นตอนการปลูก และมีแผนที่จะขยายผลไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษเด็กออทิสติกและเด็กพิการ เพื่อช่วยให้เด็กกลุ่มนี้มีรายได้ และขิงดองได้ปรับสูตรให้เหมาะกับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ใช้น้ำหวานดอกมะพร้าวจากโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์แทนน้ำตาล เพื่อขยายตลาดได้มากขึ้น ด้านหัตถกรรมได้เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาของกลุ่มเกษตรกรบ้านสันบัวบก และกลุ่มพรณภาผักตบชวา โดยพัฒนาการออกแบบให้เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น และกลุ่มแปรรูปปลาส้ม ซึ่งเป็นอาชีพของชุมชนรอบกว้านพะเยาได้มีการศึกษาและออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียทำให้สามารถนำกากไขมันไปเป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนได้ ปัจจุบันกว้านพะเยามีน้ำอุปโภคบริโภคและทำเกษตรได้ตลอดทั้งปี ช่วยบรรเทาน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วม รวมทั้งมีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา 15:32 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าตามลำดับดังนี้ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2566 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-28 เมษายน 2566 เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวณสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ พลอากาศเอกเรืองวิทย์ศรีนวลนัทนายกสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันและมูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีงบประมาณ 2565 ของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีงบประมาณ 2565 ของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยในปีงบประมาณที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินโครงการต่างๆสนองพระดำริอาทิแผนงานศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์ทะเลและเครือข่ายประสานงานดำเนินงานผ่านศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์ทะเลหายากประจำฝั่งทะเลอันดามันหรือศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธานในพื้นที่ 6 จังหวัด แผนงานศึกษาและวิจัยโครงการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเกาะหูยงหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาแผนงานส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอย่างยั่งยืนกิจกรรมสำรวจฟื้นฟูอนุรักษ์แนวปะการัง ในการนี้พระราชทานนโยบายเรื่องการส่งเสริมการดำน้ำเชิงอนุรักษ์การกำจัดขยะทางทะเลการอนุรักษ์สัตว์ทะเลและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนและการดำเนินงานวิจัยร่วมกับนักวิชาการชาวต่างชาติ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานภาพวาดในหัวข้อทะเลไทยปลอดขยะอย่างยั่งยืนด้วยสองมือเราและภาพถ่ายกิจกรรมในโครงการพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการการนำขยะทะเลมาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่หรือ Upcycling เพื่อเพิ่มมูลค่า และส่งเสริมการจัดการขยะพลาสติกทางทะเลอย่างยั่งยืนอาทิการนำขยะขวดพลาสติกใสมา upcycle เป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ทอเป็นผืนผ้าและตัดเย็บเป็นจีวร กระเป๋าสานพลาสติกที่มีส่วนผสมของพลาสติกรีไซเคิล จานรองแก้วเต่าทะเลผลิตจากแหและอวนของชาวประมง จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมในโครงการรักทะเลจัดแสดงบ้านปะการังที่นำนวัตกรรม CPAC 3D Printing Solution มาขึ้นเป็นบ้านปะการัง และนวัตปะการังผลงานรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2563 ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระสงฆ์ที่พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชาคณะจำนวน 20 รูปซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ได้แก่พระราชวชิระโมลีเป็นพระเทพวชิราภรณ์พระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดสวนพลูกรุงเทพมหานคร พระวิมลศรีลาจารย์เป็นพระราชภาวนาวชิราภรณ์พระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดบรมนิวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระบวรรังสีเป็นพระราชวชิระโมลีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครพระปริยัติสารเมธีเป็นพระราชวชิระวิมลพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดราชภาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานครพระเมธีธรรมาจารย์เป็นพระราชวชิระสารบัณฑิตพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร พระวิเทศธรรมคุณเป็นพระราชวชิระวิเทศพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสุทธาวาสสหรัฐอเมริกา พระพุทธพยากรเป็นพระราชพุทธวชิราคมพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดราชสิทธารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระสมุทรมังคลาจารย์เป็นพระราชสมุทรวัชราจารย์พระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดกลางวรวิหารจังหวัดสมุทรปราการ พระครูประหลัดสัมพิพัฒน์ญาณาจารย์สาครเป็นพระปริยัติวชิระโมลีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดพระยายางกรุงเทพมหานครพระครูประหลัดสัมพิพัฒนปัญญาจารย์ธรรมจริยาเป็นพระวชิระจริยาจารย์พระราชคณะชั้นสามัญสถิตณวัดปากน้ำกรุงเทพมหานคร พระมหาไมตรีปุญญามรินโทเป็นพระปริยัติวชิรกวีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระมหาปกรณ์กิติธโรเป็นพระศรีวชิรากรพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร พระมหานงสุมังคโลเป็นพระศรีวชิระธรรมวิเทศพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดนวมินทรราชูทิศสาธารณรัฐฝรั่งเศส พระครูวินัยรสสุนทรเป็นพระวินัยวชิระเมธีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดตรีทศเทพวรวิหารกรุงเทพมหานครพระครูโสพลปริยัติยานุกิจเป็นพระโสพลวชิระวาทีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระครูนรนาถจติยาภิรักษ์เป็นพระวิเทศวชิรญาณพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดป่าบรมธาตุราชสักการะสาธารณรัฐอินเดีย พระครูศรีปริยัติโคสิตเป็นพระปริยัติวชิราลังการพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครพระครูปลัดสุวัฒนสมาธิคุณพีรศักดิ์เป็นพระวชิรกิจสุนทรพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครพระครูปลัดสุวัฒนวิมลคุณบุญถิ่นเป็นพระภาวนาวชิรากรพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดปทุมคงคาราชวรวิหารกรุงเทพมหานครและพระครูปลัดสุวัฒนสารคุณสุเทพเป็นพระศรีวชิรสารคุณพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดสุทัศน์เทพพวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ที่วัดมหาธาตุอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชคณะจำนวน4รูปซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ได้แก่พระเทพวิญญาภรณ์เป็นพระธรรมวชิรากรพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชพระมุนีสารโสพลเป็นพระราชภาวนาวชิระมงคลพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดธรรมถาวรจังหวัดชุมพรพระภาวนาโพธิคุณเป็นพระราชวชิรโพธิคุณพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดฐานน้ำไหลจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปและพระมหาคลีจาระวังโสเป็นพระศรีวชิระมุนีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดควนกาหลงจังหวัดสตูล ที่วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระเทพปัญญามุนีซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวชิรสุธีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานคร ที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชาคณะจำนวน4รูปซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ได้แก่พระเทพศาสนาภิบาลเป็นพระธรรมวชิรานุวัตรพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมพระราชวิมลเมธีเป็นพระเทพวชิระเวทีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารจังหวัดสุโขทัยพระมหาชโลมปัญญาวชิโรเป็นพระศรีวชิระสุธีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดทิพย์สุคนธารามจังหวัดกาญจนบุรีและพระครูปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณไพศาลเป็นพระสิริวชิระเมธีพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดสิริวัฒนารามจังหวัดนครปฐม ที่วัดจักรวรรดิราชาวาสเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครพลเอกบัณฑิตมาลัยอาริสูรองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระเทพวิสุทธิโมลีซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวชิระวิสุทธิพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Royal Project Gastronomy Festival 2023 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพมหานคร วันนี้นายจรัญธดากรรณสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดงาน Royal Project Gastronomy Festival 2023 at สยามพารากอนภายใต้คอนเซปต์ The Wondrous Taste of Superfood ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้นณพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานครภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆอาทิการสาธิตทำเมนูอาหารจากวัตถุดิบโครงการหลวงผลิตภัณฑ์สินค้าโครงการหลวงชากาแฟหลากหลายสายพันธุ์ปูงาโครงการหลวงหัตถกรรมโครงการหลวงผลิตภัณฑ์ดอยตุงผลิตภัณฑ์ดอยคำโครงการหลวงสวนพระองค์สวนจิตรลดาไอศกรีมมูลนิธินภาร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาทั้งนี้ยังได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพทั้งผักผลไม้และธัญพืชซึ่งเปี่ยมด้วยคุณค่าสารอาหารอาทิข้าวกล้องดอยควินัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นสตรอเบอรี่เคปกูสเบอรี่ผักเคลโอ๊กริฟเขียวตลอดจนอาหารและสมุนไพรแปรรูปต่างๆมาจัดจำหน่ายเอาใจคนรักสุขภาพผู้สนใจสามารถเข้าชมงานเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์และที่กลุ่มเมมาร์เก็ตถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่จังหวัดตาก วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านน้ำหอมห้องเรียนสาขาบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2550 ด้วยปัญหาความต้องการด้านการรองรับด้านการรับรองผลการเรียนของนักเรียนที่เรียนจบชั้นสูงสุดและความต้องการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่ห่างจากพื้นที่อำเภอเมืองตากจังหวัดตากระยะทาง 127 กิโลเมตรการเดินทางสัญจรมีความลำบากในช่วงน้ำหลากถนนถูกตัดขาดไม่สามารถเดินทางไปยังพื้นที่อื่นได้ ด้านสาธารณูปโภคไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาปัจจุบันใช้ไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์และใช้น้ำประปาภูเขาร่วมกับชาวบ้าน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีนักเรียนจำนวน 93 คน ครูและบุคลากรจำนวน 9 คน มีนายอนุศักดิ์เครืออยู่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องเรียนสาขาบ้านห้วยน้ำเย็นเป็นแหล่งกำลังใจความหวังของราษฎรในหมู่บ้านห้วยน้ำเย็นแห่งนี้เนื่องจากราษฎรทั้งหมดเป็นชาวไทยเชื้อสายปากากยอผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่สามารถพูดอ่านและเขียนภาษาไทยได้จึงสนับสนุนให้ลูกหลานเข้าสู่ระบบการศึกษาโดยเฉพาะในรายวิชาภาษาไทยผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกเสียงปี 2562 ถึง 2563 คะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.85 และด้านการอ่านรู้เรื่องปี 2563 ถึง 2564 คะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.8 ผลงานโดดเด่นของโรงเรียนเป็นแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้เป็นอย่างดีปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านน้ำหอมตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 278 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 18 คน มีนายอนุศักดิ์เครืออยู่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้ำหอมได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาโดยยึด 3 เสาหลักได้แก่ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพให้เด็กสำรวจการศึกษาอย่างมีคุณภาพและปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ผลการดำเนินงานพบว่าโครงการและกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นสอดคล้องกับความรู้ที่จำเป็นตามหลักสูตรสถานศึกษาสามารถปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพนักเรียนมีความสุขสนุกในการเรียนรู้สะท้อนได้จากผลงานทางด้านวิชาการโรงเรียนน้ำหอมได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอ นิทรรศการโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ1ใน8โรงเรียนระดับประเทศเกี่ยวกับการทำสื่อประกอบการเรียนในรูปแบบสื่อทำมือเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามสภาพบริบทของโรงเรียน จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้าน30,000ห้องเรียนสาขากูเตอโกตำบล30,000อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6มีนักเรียนจำนวน 95 คนมีครูและบุคลากรจำนวน 4 คนมีนายอาคมตาสรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อจบการศึกษานักเรียนมีการเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นในปีการศึกษา 2565 คิดเป็น90%โดยราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงมีฐานะยากจนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่นทำไร่ข้าวโพดปลูกผักทำนาตามเชิงเขาหาหน่อไม้และของป่าอื่นๆจำหน่ายตามฤดูกาล ในการนี้องคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนโดยใช้หลักการตามโครงการทหารพันดีปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่เพื่อประกอบอาหารกลางวันและโครงการทอผ้าทอใจสายใย30,000เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการทอผ้าของชุมชนตระหนักและเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ